ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ พี่เกลกินข้าวกับผักนะ
น้องด้วย
น้องก็กินข้าวกับผักเลย ไหนน้องอัพใส่ปากดิ
แต่ของน้องไม่เห็นมีผักเลยอ่ะ
นี่ นี่น้องอยู่ในถ้วยนี้เนี่ย น้องหยิบผักใส่จานด้วย นั่น เอาหยิบผัก เอาหยิบผักนั่นน่ะ โอ้ อ้ำเลยเนาะ อ้ำกันคนละทีเลยนั่น เห็นไหม ยำยำยำเลยเนาะ โอ้ สุดยอดเลยนี่ จ๋า
ของหนูเตรียมหมดแล้ว
ดูพี่กินหน่อย
ของแม่ยังเตรียมหมดแล้ว
อ่ะ พี่เกลเอาผักใส่ปาก โอเค
ไปแล้วน้อง
เอาผักกลาง ผักกลาง เอาน้อง เอาน้องเอาผักใส่ปากหน่อย
เอาได้แล้ว
ไหนแล้วผักน้องน่ะใส่ปากยัง ผักน้องใส่ปากนะ เร็วๆ ใส่ปากเร็ว
ไม่เห็นมีเต้าหูเลยอ่ะ ไม่มีเต้าติดช้อนมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีเนาะ
ของหนูมีเต้าติดช้อน
ด้วย มีข้าวติดช้อนด้วย โอ้ ถ่ายพี่เกลก่อน พี่เกลข้าวใส่ปากแล้ว ถ่ายพี่เกลก่อน โอ้ย อ่ะ พี่เกลมีข้าวใส่ปากแล้ว ไหนดูสิ ไหนดูหน่อย ข้าวใส่ปากเลย อ๋อ ถ่ายรูปน้องนั่น
ถ่ายรูปน้องติดช้อนมา แต่ว่าจะถ่ายน้องตอนกินข้าว
อ้าว พี่เอาใส่ปากเร็ว อ่ะ น้องใส่ปาก น้องใส่ปาก อ้ำให้พ่อดูหน่อย เอาผักใส่ปากให้พ่อดูหน่อยนะ น้องข้าวด้วยนี่ โอ้ย อ้ำ นั่น นั่น อื้อหือ เก่งจริงๆ เลย ตักทีข้าวหกหมดเลยเว้ย ผักใส่ปาก อ้ำ เอาไหน เอาผักเนี่ย อ้ำ
พ่อดูสิ
นั่นน่ะ งูของพี่เกลก็จะหมดแล้ว เยี่ยมมากเลย
ไหนรูปพี่สิ
ไหน อ่ะ ถ่ายรูปพี่ ไหนดูพี่สิ นะ พี่เอาข้าวใส่ปากแล้วนั่น อ๋อ นั่น พี่เอาข้าวใส่ปากแล้วนั่น เห็นไหม โอ้โห หมดแล้ว ของพี่เกลหมดแล้วนะ นั่น นะ ข้าวพี่เกลหมดแล้วนั่น ไหนดูข้าวน้องสิ ดูข้าวน้องหน่อย โอ้โห เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ดูน้องสิ อ่ะ พี่เกลหมดแล้ว เอามาดูน้องได้แล้ว เอ้า น้องหมดยัง
น้องไม่หมดเลยอะ
น้องยังไม่หมดเลยเหรอคะ โอ้ โอเค อ่ะ ใส่ปากเลยค่ะ อ่ะ น้องเอาผักด้วยไหม เอาตำลึงใส่ผัก ใส่ปากด้วยไหม ตำลึงใส่ปากด้วยหรือเปล่านะ
เราไม่บอก
ไหนไหนตำลึงอยู่ไหนเอาตำลึงใส่ปากหน่อยเร็วเอาแครอทใส่ปากปึ๊บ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 
แม่
ค่ะ
ดูสิ
เอาอะไรใส่ปากดีโอ้โห
โอ้เยี่ยมเลย
มีของใส่ปากเต็มเลย โอ้โหเก่งมาก นุ่มอ่ะ
หนูกินได้เก่งไหม
เก่งค่ะวันนี้เก่งค่ะ
เก่งค่ะพี่เกลเก่งค่ะ นั่นน่ะ
ไม่เห็นไม่ได้สิ
นั่นเก่งจังเลย
ลงได้ไหม เอาข้าวอีกไหม
มาน้ำได้เรียนมาเรียน
น่ะ ร้องเพลงตอนกินข้าวแหละ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยหมดยังนะ โอ้โหน้องเอาอะไรใส่ปากอีกนะ น้องเอาอะไรใส่ปากอีกนะ มีไหมมีไหมนี่เอาตำลึงใส่ปากอีกไหมเอาข้าวใส่ปากอีกไหมดูสิ ดูสิเอาใส่อีกหรือเปล่านะ
กินน้ำอยู่ น้ำไม่เกล
หนูจะไปกินน้ำเล่น
เอาไป
เอา นะ เอาผักใส่ปากเอาผักใส่ปากนะเอาผักใส่ปากหน่อยเร็วไปเร็ว ผักใส่ปากหน่อย ผักใส่ปากให้พ่อดูหน่อย มีผักไหมนะ
มือหยิบเลย
มีผักไหมนะ ผักน้องหมดหรอนะนี่ฮะ ไหนเอาอะไรอีก <laughs> อย่าบอกว่า ใส่ปากเลยอันนี้หยิบฮึบตอนนี้เริ่มเล่นช้อนแล้วครับ เริ่มเล่นช้อนแล้วครับ เอา ให้พ่อป้อนไหม พ่อป้อนตำลึงไหมเอาไหม พ่อป้อนข้าวไหม ไป ไป
พอละ
ไป ไม่เพิ่ง เอามาราดข้าวไม่เป็นไรไม่ได้กินข้าว
นี่
ปกหมูเหรอ
อ้าว เอ้โอ้นี่น้องเก่งมากเลย กินได้ตั้งหลายคำเนี่ย กินเองด้วยเนาะ เนาะโอเค bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye
หมูค่ะติดผมด้วย
bye.